เนื่องจากจังหวัดปทุมธานีเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด ที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายป้องกันโควิด สิบเก้า จึงมีมติเห็นชอบขยายเวลามาตรการป้องกันเข้มงวด ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และงดการสวดพระปาฏิโมกข์ ดังนี้ หนึ่ง จัดงานบุญพิธีแบบออนไลน์เต็มรูปแบบ ผ่าน Zoom ได้แก่ บุญพิธีวันอาทิตย์ พิธีถวายสังฆทานออนไลน์ พิธีบุพเปตพลีออนไลน์ พิธีบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ออนไลน์ และพิธีปล่อยปลาออนไลน์ สอง งดมาร่วมบุญพิธีที่วัดพระธรรมกายเป็นการชั่วคราว สาม งดการสวดพระปาฏิโมกข์ วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สี่ ปิดประตู เจ็ด ห้า ขอเน้นย้ำให้ทุกท่านงดแพร่ภาพต่างๆ ที่ทำให้เข้าใจคลาดเคลื่อนว่ามีคนมากในสื่อโซเชียลเน็ตเวิร์ก งดเวียนประทักษิณรอบพระมหาธรรมกายเจดีย์เป็นหมู่คณะ และงดเข้าพื้นที่ลานธรรมช่วงฝนตก สมาชิกภายในวัด งดออกนอกพื้นที่วัดทุกกรณี ปฏิบัติตามมาตรการ D M H T คือเว้นระยะห่าง ใส่แมส ล้างมือ และวัดอุณหภูมิ จึงประกาศมาเพื่อทราบ และให้ถือปฏิบัติจนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่